ขณะเดียวกันทางด้านของเทศบาลนครหาดใหญ่นะคะก็ได้นำเจ้าหน้าที่ค่ะเข้าไปฉีดพ่นและก็ทำความสะอาดภายในบริเวณสำนักงานขนส่งนะคะในตลาดหาดใหญ่ในเก่าค่ะซึ่งก็พบว่านะคะการทำความสะอาดในครั้งนี้ค่ะก็เพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับพี่น้องประชาชนที่เข้าไปใช้บริการ โดยตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วนะคะที่บริเวณสถานีขนส่งตลาดเกษตรในเขตเทศบาลนครหาดใหญ่ค่ะทางเทศบาลก็ได้ร่วมกับฝ่ายป้องกันบรรเทาสาธารณภัยสำนักปลัดของเทศบาลนครหาดใหญ่ค่ะช่วยกันทำความสะอาด Big cleaning นะคะภายในสถานีขนส่งตลาดเกษตรหาดใหญ่ในซึ่งได้ดำเนินงานตามมาตรการของศูนย์บริหารป้องกันและควบคุมโรคติดเชื้อโควิด สิบเก้า ค่ะจากสำนักงานขนส่งจังหวัดสงขลาเพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมในการให้บริการและก็รองรับประชาชนที่มาใช้บริการภายในสถานีขนส่งของตลาดเกษตรหาดใหญ่ในค่ะ โดยทางด้านของการลงพื้นที่ทำงานในครั้งนี้นะคะก็มีคุณปฏิมาตันติเมตตาค่ะหัวหน้าสำนักปลัดเทศบาลพร้อมด้วยนายภัคนันท์ประทุมชาติภักดีหัวหน้าฝ่ายกิจการขนส่งก็ลงพื้นที่นะคะไปร่วมกันทำความสะอาดกับเจ้าที่พร้อมทั้งได้มีการฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อเพื่อสร้างความมั่นใจและก็สร้างความปลอดภัยให้กับพี่น้องประชาชนที่เข้าไปใช้บริการด้วยค่ะ ขณะเดียวกันทางด้านของเทศบาลนครหาดใหญ่นะคะก็ได้นำเจ้าหน้าที่ค่ะเข้าไปฉีดพ่นและก็ทำความสะอาดภายในบริเวณสำนักงานขนส่งนะคะในตลาดหาดใหญ่ในเก่าค่ะซึ่งก็พบว่านะคะการทำความสะอาดในครั้งนี้ค่ะก็เพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับพี่น้องประชาชนที่เข้าไปใช้บริการ โดยตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วนะคะที่บริเวณสถานีขนส่งตลาดเกษตรในเขตเทศบาลนครหาดใหญ่ค่ะทางเทศบาลก็ได้ร่วมกับฝ่ายป้องกันบรรเทาสาธารณภัยสำนักปลัดของเทศบาลนครหาดใหญ่ค่ะช่วยกันทำความสะอาด Big cleaning นะคะภายในสถานีขนส่งตลาดเกษตรหาดใหญ่ในซึ่งได้ดำเนินงานตามมาตรการของศูนย์บริหารป้องกันและควบคุมโรคติดเชื้อโควิด สิบเก้า ค่ะจากสำนักงานขนส่งจังหวัดสงขลาเพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมในการให้บริการและก็รองรับประชาชนที่มาใช้บริการภายในสถานีขนส่งของตลาดเกษตรหาดใหญ่ในค่ะ โดยทางด้านของการลงพื้นที่ทำงานในครั้งนี้นะคะก็มีคุณปฏิมาตันติเมตตาค่ะหัวหน้าสำนักปลัดเทศบาลพร้อมด้วยนายภัคนันท์ประทุมชาติภักดีหัวหน้าฝ่ายกิจการขนส่งก็ลงพื้นที่นะคะไปร่วมกันทำความสะอาดกับเจ้าที่พร้อมทั้งได้มีการฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อเพื่อสร้างความมั่นใจและก็สร้างความปลอดภัยให้กับพี่น้องประชาชนที่เข้าไปใช้บริการด้วยค่ะ